สนับสนุนโดยซอลกลิ่นปากมากแค่ไหนก็เอาอยู่ เครื่องกรองน้ำเซฟ รุ่น P-Health มายองเนส และสลัดครีมตรา QP กุลิโกะสำหรับทุกคนในครอบครัว KSME Card ให้คุณเริ่มต้นธุรกิจและทุกก้าวย่างได้อย่างมั่นคง
Basic มันคือการที่เราแอนตูดนิดนึง
แอนตูดแอนตูดแอนตูด
จริงถูกไหมเวลาอย่างรถบัมแน่นอนมันก็มีติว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  ใช่ไหมแล้วมันมีอีกท่าหนึ่งที่ ถ้าอันนี้อาจจะผู้ชายอาจจะไม่ค่อยถนัดอาจจะเป็นท่าผู้หญิงเพราะว่าด้วยสรีระและจริตของท่า จริตของท่า เอาเพลงแบบเมื่อกี้เพลงแบบเมื่อกี้เลย รถบัมอ่ะ สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับท่าเต้นพวกนี้เนี่ย หน้าต้องตาย
อย่ามีอารมณ์หน้าอย่ามีอารมณ์
นิ่ง โอเคนะไอ้นี่โอเคนะ
เก่งเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวช่างสังเกตนะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรามันเป็นการเหมือนกวนนิดนึงอะมันคือท่าเต้นพวกนี้มันมาจาก inner แล้วความรู้สึก
ถ้าเต้นท่าแบบนี้แล้วหน้ามีอารมณ์มันจะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ท่าเต้นเขานี่โอเคนะเวลาไปเต้น
คือท่าพวกนี้มันเต้นได้กับทุกแนวดนตรีไง สมมุติเราเป็น dance ก็แบบ
ได้
ถูกไหมถ้าเป็นฮิปฮอปก็แบบ
โอ้ได้
สามชาติ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ใครเต้นเข้าที่สุดเลยจริงๆเพราะแต่งไก่ไงแต่งไก่ ลักษณะมันเหมือนไก่
เหมือนเจ็บจิกหนอนอ่ะ ติเอ้า ตามมีลูกตามมี
อันนี้จริงๆเลยอันนี้จริงๆเลย
บ้ายอกันนะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวชินทุกวันนี้ได้ทำครัวทำอะไรบ้างวะ
จริง ๆ คุณพ่อครับคุณพ่อทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยชอบทำอาหาร
แล้วเราอ่ะ
เราก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างครับจริงๆไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้แบบ
วันนี้เดี๋ยวรู้สึกว่าแม่เขาจะทำอาหารใช่ไหม
ใช่
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
โอ้ชอบ
เขียวเสวยไอ้บี้มา
เจอแม่เจอแม่
ไป
ได้ครับได้
เดี๋ยวจะไปซ้อมเต้นไก่
นี่จะซ้อมอีกเหรอ
มันต้องมันมีงานเดี๋ยวต้องไปซ้อมเต้นไปฝึกซ้อมเต้นสองคนเมื่อกี้เนี่ย
เอาไหมสองคนเมื่อกี้เอาไหม
ไทยเปลี่ยนชุดดีกว่าไหม
ได้
เชื่อผมไปเปลี่ยนชุดเถอะเนาะ เดี๋ยวแต่งเป็นไก่อย่างนี้อยู่เลยมันนั่งยาก
มาแล้วนะ
แม่ตาม
แม่ที่อยู่นี่ นี่น้องสาวน้องกุ้ง
สวัสดีครับ
และคุณแม่
นะครับอันนี้แม่พี่เองแม่คะใส่แว่นเป็นชินเลยค่ะชินก็ใส่แว่นเหมือนกัน
แฟชั่นครับ
แม่วันนี้ทำอะไรครับวันนี้
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
โอ้ชอบมากเลย
จริงป่ะครับชินชอบเลยใช่ป่ะ
ชอบมากชอบมากชอบมาก
ทำไมไม่ให้แม่ทำมาทำไมกุ้งทำมา
พี่ ไม่กลัวแม่ตาบอดบ้างเหรอ
แม่ ช่วยพี่กุ้ง
ได้ครับได้
คุยกับคุณแม่ไปนะเดี๋ยวเจอข้างนอกนะ
ชินปกติชินเข้าครัวไหมครับชิน
เข้าบ้าง
ไฟแรงแล้วให้ชินลวนไก่ไป
เข้าบ้างใช่ไหมครับ
มา
เฮ้ยชินงั้นชินลวนไก่ทำเป็นไหมลวนไก่ไม่เป็นงั้น ชินงั้นชินมาหั่นนี่
ได้
เย่ โอเค
ครึ่งทีนะ
ใช่แล้วถูกต้อง แม่คะแม่ลวนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอานะชินระวังนะชิน แม่คะ
พี่กุ้งกลัวคุณแม่ตาบอดแต่ไม่กลัวลวกมือตัวเองใช่ไหมฮะ
พี่ทำทุกอย่างได้เพื่อแม่ ลวนไปใช่ไหมคะแม่
แล้วดูชินหั่นหอม สุดเอื้อมเลย
ผมกะถ้าโดนแค่แขนพอ
นี่ไง
เดี๋ยวผมพับขึ้นมาด้วยครับเดี๋ยวผมพับขึ้นมาด้วยอ่ะนี่ผมเตรียมตัวมาดีครับนี่ผมเตรียมตัวมาดี
ที่หมอก็ไม่ให้แม่โดนอะไรเลยใช่ไหมคะแม่
ก็บอกให้กินแล้วก็นอน1 เดือน
กินแล้วก็นอนเดือนหนึ่ง
ใช่ ทีนี้มันอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ต้องลงมาปะทะคารมกับลูก
ไม่จริง
ชินอยากลองไหมครับชิน
ได้
มา
ได้
แล้วอะไรอีกคะแม่ใส่อะไรบ้าง นี่เริ่มสุกแล้วแม่อย่ามาอยู่ใกล้เตา มาหั่นให้ หั่นให้ ตาเดียวยังจะมาหั่นอีก
ผมไม่ได้กลัวคุณแม่ตาบอดกลัวคุณแม่ถ้าหันแล้วหันนิ้วตัวเอง
แม่
เป็นการทำอาหารที่ผมว่าผมแต่งตัวหล่อที่สุด ที่ทำอาหาร
แจ็คเก็ตพร้อม
ผมว่าผมไม่เคย
ใส่ลงไป
ไม่เคยจะทำอาหารแล้วแต่งตัวหล่อขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ย
เฮ้ยต้นหอมอย่าเพิ่งใส่
อ้าวแม่ไม่บอก ไม่ทันแล้วแม่ไม่เป็นไรชินกินเอง
ตักไอ้นี่ใส่ไปเลยแล้วก็คน
ตอนนี้ใส่เลยเหรอฮะอันนี้เป็นอะไรคะแม่พริกเผา
น้ำพริกเผา
เยอะไหมคะ
2 ช้อนใส่ไปเลย
2 ช้อนอ่ะจริงครับ ได้ปะ
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ทำต่อทำไมอ่ะ
ดูแบบว่า
ผมเหนื่อยใช่ไหม
กลัวไก่เจ็บมานี่
กลัวไก่เจ็บมันตายแล้วพี่
มันท่าชินอ่ะ
มันเจ็บไม่ได้แล้ว
นั่นเลย
แล้วเดี๋ยวชินก็ชิมนะลูกนะ
เราใส่เลยไหมคะ
ใส่เลย เมื่อกี้แม่เติมน้ำให้แล้วเอาน้ำตาลโปรยไปหน่อย
ผมเสียวมาตอนผมโปรยนี่แหละ ไม่ออกไหม
เทใส่มือสิลูก
มือครับ
โอ้
ยตายตายตายเป็นก้อนเอา
คืนด้วยอ่ะ
บ้านเรา
สบาย
มาก
ทำอาหารเองกินกันเองสบายไม่ต้องคิดมาก
โอ้ดูดีนะ
ชินจ๋าชินเอาไอ้นี่ชิมรสชาติให้ดี
อะไรกระเด็น นิดหน่อยนะกระเด็นอ่ะ ไหนพี่ชิม เป็นไงครับเป็นไงเป็นไงเป็นไงเดี๋ยวไม่มีรสอะไรเลยใช่ไหมโอเคยัง
ผมว่ามันเช้าไปลิ้นผมยังไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยได้รสชาติเลยมาก
เราว่ามันหวานค่ะแม่ น้ำปลานิดนึงนะ
ผมจะกินไม่ลงก็ตรงเอฟเฟกต์ช้างนี่แหละ
ซีอิ๊วขาวอีกนิด
นะอีกนิดนะ
อีกนิดนะเป็นพ่อแม่บอกให้โปรยน้ำตาลลงไป
เอายังเอาให้เจ้าของเขาของโปรดเขาไม่ใช่เหรอ
เม็ดมะม่วงอุ้ย โอ้ยโอ้ย มะม่วง เยอะมากค่ะชิมอีกนิดครับ
ชิมตามรสปากของตัวเอง ไอ้นี่มันใส่เยอะๆมันอร่อยนะ
เอาเลยนะคะ
มันจะมัน เม็ดมะม่วงอ่ะ
ร้อนใช่ไหม
โอเคอ่ะ โอเค
เอายัง
โอเคแล้วครับแม่
โอเคไหมพอเลยไหมคะ เอาโปรยลงมาอีก
ก็มันไม่เขียวอ่ะ
อ๋อ
อร่อยอ่ะ
อร่อยนะกินตักเอง
ตักแล้วก็เอานี่โรยหน้าหน่อยกุ้งไปตักข้าวให้น้อง
ได้ค่ะ
ใครเป็นพี่เป็นน้องแล้วถ้าจิน
โถแม่
ถ้า
แม่ดูไม่ออกแม่ถามจริง
แม่บอกตาเดียวมองไม่ค่อยเห็นวันนี้
แม่ดูหนังหน้าสิคะ
หนังหน้ากุ้งก็ยังตึงอยู่ ลองเลย
นี่ครับอ่ะชินนั่งเลยลูกชินนั่ง
อย่างนี้เลยนะครับ
เป็นไงเป็นไง
แป๊บหนึ่งพี่เพิ่งเข้าปาก
เดี๋ยวพี่ตักข้าวมากินเป็นเพื่อนชิมดีกว่า ไม่ทันละ เป็นไงเป็นไง
ผมขอเอฟเฟกต์อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
เอ๊ะหรือว่านี่คือที่มาของคำว่า อร่อยออกหน้าออกตาหรือเปล่าคะเนี่ย เอาช่วงหน้าบอกกันล่วงหน้าเลยว่ามี big surprise จัดให้แบบใหญ่มากๆ ถ้าใครพลาดจะต้องเสียใจไปอีกนานเลยล่ะค่ะ